วันนี้ก็ยามเช้าครับ ผม ตื่นมาก็ มาตรวจดูแปลงมันนะฮะ นี่ฮะ แปลงนี้เพิ่งฉีด ไรแดงไปนะฮะ ปรากฏว่าไรแดงลงหนักมากเลยฮะ ก็มาสำรวจกันดูฮะ มันจะมี หลงเหลือไหมครับ หลังจากฉีดไปก็ยังพอมีนะครับ มันยังมีอยู่ฮะ ไรแดงนี่อันตรายฮะ แต่ฝนก็ตกไปแล้วครับ ก็เบาแล้วล่ะครับ แต่ผมก็ฉีดไปแล้ว หนึ่งรอบนะฮะ วันนี้ผมก็เลยพามาสำรวจครับ จากมันเขียวๆฮะ โอ้โห ไหม้มาเลย เริ่มกินใช่ไหมใบด่าง มีจุดๆอย่างนี้ ด้านหลังก็มีไรแดงแต่เบาแล้วครับ เบาแล้ว มันก่อนผมมาดู โอ้โห กินไหม้เลยไงเห็นไหมใบร่วงหมดเลย อาการหนักๆ ฟ้องเลยนะครับ ก็อยากให้ระวังกันหน่อยนะฮะ อย่าให้มัน เกิดได้ครับ ถ้าเกิดแล้วต้องรีบกำจัดครับ เดี๋ยวมันก็แพร่ไปเรื่อยๆฮะ จนแบบทั่วแปลงฮะ ตอนแรกนี่มันก็เกิดนิดเดียวฮะสำหรับแปลงของผมเนี่ย นะ แต่เผลอแป๊บเดียวลามจนแบบ เนี่ย ไม่เขียวแล้ว มันไม่เขียวแล้ว นะจากใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยฮะ ดูดิสี <laughs> หมดเลย ก็พยายามตรวจทานนะฮะ เรามีอะไรก็แก้ไขกันไปฮะ ก็ มีตัวยาครับ เพื่อนผมบอกฉีดอยู่เลย ให้แรงแค่ไหนก็อยู่ฮะ เดี๋ยว ผมจะลองไปซื้อดูฮะ ถ้าเกิดว่า มันไม่อยู่จริงๆฮะ ตอนนี้กำลังปล่อยให้มันนี่ครับ เริ่มลงหัวแล้วเห็นไหม ขาดมีสองหัวสามหัวแล้ว แต่มันขาดนะฮะ ถอนออกเพราะว่ามันเบียดกันครับ เป็นมันซ่อม เอ๊ะนี่ฮะอ๋อมีหัวฮะสองหัวแล้ว เป็นมันซ่อมนะฮะ มันลงน่ากลัวครับเดี๋ยวไฟไรแดงเนี่ย เริ่มไหม้ไปแล้ว แต่ก็เหมือนจะเบานะ เหมือนจะเบา นะครับ หยิกหมดเลยไหมจาก คราวก่อนผมลงไปมันสวยๆวันนี้มาแบบ โอ้โห น่าใจหายนะฮะ ขนาดฉีดยาไปบ่อยนะ ฉีดบ่อยไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ ฉีดบ่อยๆผมก็ไม่ได้ฉีดอะไรนะผมฉีดฮอร์โมนกับปุ๋ยแค่นั้นเอง นี่ฮะมันผมว่าแค่หน้าอกแล้วเห็นไหม แต่มันไม่ค่อยสวยงามเพราะว่ามันโดน ไรแดงลงเข้าไประบาดหนักเลย ริมๆนี่ก็ เหมือนจะเบาเลยฮะ หมดแล้ว ผมฉีดไอ้บิวเทอเรียอะไรเนี่ย ที่ว่าโดนตัวแล้วก็จะลามตายอะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยมาสำรวจดูครับว่ามันจะ ตายจริงไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราเก็บตัวอย่างไปดูครับ ความจริงต้องมีกล้องส่องนะ ดูครับ จากมันเขียวๆฮะกลายเป็นมันเหลือง เนี่ยออกอาการหนักเลยฮะ มีเชื้อราหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ๆไรแดงเพียบ นะฮะ ไม่รู้มันตายหรือเปล่าผมจะลองไปสังเกตดู ถ้าไม่ตายมันก็เดินนะฮะ เช้านี้ก็มีน้ำค้างครับ ฝนก็เพิ่งตกไปฮะ ตกเยอะพอสมควรฮะ ที่บ้านผมตกเยอะพอสมควร นะครับ ก็มาดูกันเรื่อยๆฮะ ก็ ไม่รู้จะได้ผลผลิตยังไงฮะถ้าไรแดงเล่นผมอย่างนี้ฮะ ข้างๆบ้านนี่ของเขาก็ปกติดีนะของผมเนี่ยโห อาการหนัก นะ ผมก็เลย มาสำรวจนิดนึงฮะนี่มันก็เริ่มโต โดยไปมาครับ เริ่มโตหญ้าก็เริ่มงอกออกมาแล้วนี่อันนี้ทำหญ้าทำรุ่นหญ้าไปครั้งนะครับ นะฮะทำไปครั้งแล้ว นี่ อันนี้คนละแปลงกันนะฮะอันนี้เป็น ขุดแล้วก็จิ้มเลยฮะมันก็ไม่มีฝนนะฮะมันก็เลย ออกมาสภาพนี้ไม่รู้จะได้ไรเท่าไหร่ฮะ ก็ว่า ถ้าไม่จิ้มมันก็ปลูกหว่านถั่วก็ได้ไม่เท่าไหร่ก็เลย เสี่ยงดูฮะ แล้ววันนี้ก็ปลูกแว็กซี่ต่อฮะนี่ฮะ ได้พันธุ์มาก็ปลูกไปเรื่อยๆครับนี่ อันนี้ก็จุ่มน้ำยาเรียบร้อยฮะก็กรอกครับ แว็กซี่ก็จะเหลือประมาณอีกสัก25ไร่ครับจะจบแล้วฮะ ก็ ทำยากครับมันสู้อ้อยจะไม่ได้ซะแล้วนะฮะ ผลผลิตก็พอกันนะได้ความได้ แต่มันก็ ต้องทำเป็นปีเหมือนกันนะจะได้10ตันนะ ถ้าเราขุดหน้าแล้งยังไงก็ได้10อยู่แล้ว แต่วิกฤตของผมคือตอนนี้คือไอ้ตัวปัญหาเนี่ยปัญหาใหญ่เลยนะฮะ เพื่อนผมบอกไปซื้อเลยขวดละ1,300อยู่แน่นอน นะฮะเพราะว่าผมฉีดอะไรไปเนี่ย มาถามว่างามไหมมันพอได้นะแต่ว่า มันก็ โอ้ยากอะ <laughs> นะฮะถ้าเราปล่อยให้มันเกิดแล้วมันลามไปเนี่ยเราเอาไม่อยู่ตั้งแต่ต้นเนี่ย มันกินเสียหายในวงกว้างเลยฮะ นี่ฮะ จากมันดีๆก็ใบไหม้หมดเลยฮะกิน มัน กินดูดน้ำเลี้ยงหมด นะครับ ถ้าไม่มีพวก นี้นะฮะไป กัดกินนะฮะมันก็งามในระดับที่โอเคฮะผมว่ามันโอเคมัน ไม่ขี้เหร่นะฮะ นี่ ไม่เบาเลยนะไรแดงหรือมันเบาก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวผมจะเก็บไปดูครับเด็ดไปดูไปส่องดูว่า ความจริงก็มีกล้องสักตัวเนาะไปส่ง ส่องพวกมันเนี้ย นะ ส่องดูฝนก็ตกเยอะครับ ช่วงที่ผ่านมาครับน้ำไหลเลยใช่ไหมดูร่อง ก็ทำไปเรื่อยๆครับก็ หลังจาก ไม่ทำงานกรุงเทพแล้วก็ กลับมาทำงานที่บ้านนะก็ มีช่วงเปลี่ยนผ่านฮะนิดหน่อยก็เลย กลับมาเป็นเกษตรกรนะครับ ก็ไม่ได้ล้มเหลวอะไรครับก็กลับมาอยู่บ้านก็โอเคนะฮะ เริ่มต้นใหม่นะครับไม่สายฮะ สำหรับ พี่ๆน้องๆฮะที่อยู่ในกรุงเทพก็ กลับมาบ้านเราดีกว่าฮะถ้าเกิดว่า พ่อแม่เราเป็นเกษตรนะฮะช่วยพ่อแม่เราครับมีความสุขดีครับ อย่าไปหลงอะไรที่มันแบบ ไร้สาระเลยฮะ ก็เคยหลงเหมือนกันครับ ใช้เวลาโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ก็อย่างนี้ก็ได้แบงอย่างนี้ก็ได้เป็น แสนๆกันนะครับแสนหนึ่งแสนหนึ่งทำงานกรุงเทพเดือน20,000เนี่ยครึ่งค่อนปีฮะนี่แปลงนี้ได้สัก2-3 แสนก็ โอ้โหทำงานเป็นปีฮะเราทำงานเป็นปีแค่10 กว่าไร่เองฮะคิดดูเราปลูกไว้หลายไร่หน่อยฮะหลายๆแปลงมันก็ได้หลายฮะปลูกอ้อยบ้างมันบ้าง พืชอื่นๆบ้างเท่าที่เราทำได้ฮะผมก็ ทำทุกอย่างฮะในสระก็ <laughs> เลี้ยงปลาครับก็ มันก็โอเคฮะก็ ชีวิตไอ้ เขาเรียกอะไรอะเด็กบ้านนอกนะฮะเด็กบ้านนอก นี่ก็ ลองมา ทำคลิปวิดีโอครับ ก็ ถ่ายแล้วก็คุยกันไปฮะ ผมก็จะมีไอ้ ต้นพันธุ์มันสำปะหลังจำหน่ายนะฮะเป็นพันธุ์แขกดำเดี๋ยวผมพาไปดูหน่อยฮะ ก็ตอนแรกว่าจะลงแขกดำครับพอดีแต่แว็กซี่มาก็เลย อาจจะ ไม่ได้ปลูกฮะ มีจัดจำหน่ายฮะก็เข้าสอบถามกันได้นะครับสำหรับพันธุ์มัน แขกดำนะครับใครต้องการพันธุ์นะฮะ ต้นสวยๆครับสมบูรณ์ฮะ ตัดไปแล้วหมักเนี่ยไม่ต้องกลัวแตกการตาการรอดนี่ครับจะร้อยฮะดูนะฮะ ดูต้นของผมเนี่ย ต้นสวยใหญ่ไหมครับนี่ผมมีจัดจำหน่ายฮะใครจะสนใจจะสั่งไปซ่อมไปปลูก ได้ครับปลูกได้เป็น20ไร่30ไร่ฮะนี่ฮะ ราคาก็ไม่แพงครับก็ถ้าใคร สั่งก่อนก็ได้ก่อนนะฮะมารับได้เลยนะครับ หรือให้ไปส่งก็ได้นะฮะนี่ฮะ เห็นไหมต้นสวยๆครับตัดไว้ ตัดก็พอดีครับต้นละประมาณ10 ลำฮะไม่เอาไม่ผมไม่ได้มัดใหญ่ฮะผมว่าผม จะไปใช้เองฮะคือเราสามารถที่จะ จับ หั่นได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็สะดวกสบายฮะ ก็ดีกว่าเราไปจ้างเขาไปตัดก็เหนื่อยเหมือนกันครับนี่ปุ๊บ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ดู ผมก็พาวนดู ช่วงนี้ก็คุยเรื่องมันไปก่อนนะครับ เพราะว่า ยังไม่รู้จะทำคลิปเกี่ยวกับอะไร แล้วก็ดูตรวจแปลงมันก็เริ่มมีหญ้านะฮะ ไรแดงยังคุมไม่อยู่ตอนนี้นะฮะ ก็อาจจะรอดูอีกสักวันหนึ่งครับ ถ้าไม่อยู่จริงๆ ผมก็ต้องไปซื้อยาที่เพื่อนแนะนำมานะฮะว่า ไอตัวนี้อยู่แน่นอนสำหรับพวกไรแดงอะไรเงี้ย อ๋อฉีดบิวเทเลียไปมันตายนะครับ ดูนะฮะ ดูดีๆ มันตาย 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 คือ มันเหมือนว่าตัวอะไรอะติดใยแมงมุมอยู่นะฮะ ดูดิ เห็นไหมฮะ กล้องผมก็ไม่ค่อยจะชัดนะฮะ ตกแตกฮะ เนี่ยเห็นไหม มันตายนะครับนี่ นี่เราลูดมันเลยปึ๊ดเห็นไหม มันตายครับ มันตาย ผมใส่ไป3ตัวยานะฮะ บิวทาเลีย แล้วก็ยาอะไรก็ไม่รู้ที่เขาให้ไว้ยาเพี้ยไฟอะไรเนี่ย แล้วก็ พาริดาเบนนะฮะ พาริดาเบนผมฉีดจนเอาไม่อยู่เลยฮะ มันต้องเปลี่ยนตัวฮะ นี่มันตาย มันตายครับ น่าจะใช้ได้นะฮะ ได้ผลอยู่นะครับ แต่ผมก็เก็บไอ้ใบไปแล้วแหละว่า จะเอาไปส่องดูว่ามันตายจริงหรือเปล่าครับ คือเราต้อง สังเกตถ้าเกิดว่าตัวอะไรมันเดินน่ะ มันตัวเล็กฮะ เราต้องสังเกตดีๆฮะ ถ้ามันเดิน แสดงว่ามันไม่ตายฮะ เอาไม่อยู่เราก็ต้องหายาตัวอื่นมารีบคุมให้อยู่ อย่าไปนอนใจนะฮะ นอนปุ๊บ โอ้โห มันกินทิ้งใจหายฮะ กว่าจะทำได้ขนาดนี้ก็ใช้เวลานานนะฮะ มัน แต่นี้ผมก็จ้างเขามาปลูกฮะ ใช้รถนะครับ ไม่ได้จุ่มน้ำยาอะไรครับ คือแต่ละแปลงก็ทำแต่ละสูตรไม่เหมือนกันครับ เราจะมาสรุปว่า แบบไหนดีครับ ตัวนี้ให้รถปลูกเหมือนอ้อยฮะ ไม่ได้จุ่มน้ำยาอะไรเลยฮะ แต่ว่าผมฉีดน้ำยาเร่งรากตลอดฮะ ทุกๆ 7-10 วัน หรือว่าผมว่างผมฉีดอย่างเดียวฮะ นั่นแหละ แต่ไม่รู้งี้ตายหรือเปล่า มันยังเกาะอยู่ มันไม่ร่วง มันร่วง เราก็สบายใจใช่ไหมฮะ นี่เก็บมาดูที่บ้านฮะ เดี๋ยวมันดูว่า ยังไงฮะ ใครอยากสนใจ สอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อได้ฮะ นี่ฮะโรคใบด่างฮะโรคยอดฮิตในมันสำปะหลังฮะ ปีนี้รอบนี้เยอะหน่อยฮะมาท่อนพันธุ์ฮะ แต่ผมก็ยังไม่ได้หายาอะไรมาฉีดฮะเพราะว่าที่ปลูกปีที่ผ่านมาก็คือมันก็หัวใหญ่ปกติฮะมันจะด่างก็พังช่างมันเถอะครับ เราขายหัวฮะไม่ใช่ขายใบฮะ ขายใบก็ อาจจะขายไม่ค่อยดีครับใบกระท่อมตอนนี้ก็แพร่เยอะแยะเลยครับ <laughs> นะฮะนี่ครับกินแบบ โอ้โหเสียหายฮะ จากมันงามๆนะฮะนี่ฮะ กินซะลายหมดเลยต้นนี้อาการหนักเลยฮะใบไหม้หมดเลยฮะนี่ นี่จะโดนไรแดงหรือเพี้ยไฟไม่แน่ใจฮะ ก็ไหม้เลยนะนู่น ดู หนัดมันงามๆเนี่ยนี่กำลังลงหวยครับ2 เดือนกว่า3 เดือนนะฮะ แปลงนี้ก็ไม่ได้รองพื้นนะครับเป็นรองพื้นเก่าของ รอบที่แล้วฮะรอบที่แล้วรองไว้หน่อยหนึ่งครับ ปีที่แล้วก็หัวใหญ่ใหญ่มากฮะใหญ่ใหญ่ แต่ข้อเสียแปลงนี้ก็คือว่ามันมีที่ลุ่มเยอะพอสมควรครับเวลาฝนมาสัก อาทิตย์หนึ่งเนี่ยต้องรีบขุดออกครับมันเน่าฮะ วันนี้ก็ชมกันคร่าวๆครับยามเช้าครับผมแค่นี้ก่อนนะฮะสวัสดีครับ